หมายดังคลอง5มาแล้วนี่ มาแล้วครับผม ทำไมกินจัดเลยเนี่ย ชื่อแปลกๆเว้ย <laughs> มาแล้วครับผม อันนี้มาอีกแล้วเฮ้ยใหญ่แล้วอะ ดูลุงก่อนเบ็ดตกน้ำ โอ้โห ลุงเบ็ดตกน้ำเลยตัวนี้มาแล้วครับปลาทู ตัวเลยกินเจ้าเดียว มาแล้วครับผม ไส้เดือนนะ มาอีกแล้วครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่คลอง5ครับหมายดัง ดูลุงตกอยู่ตอนนี้ ลุงได้อยู่คนเดียวเลย สุดยอดมากครับหมายนี้ก็ เลยสนามแข่งรถมานะ เลยมาสักพักเลยล่ะ เนี่ยครับ นี่วันนี้จะลอง สูตรน้าต้นดู สูตร2รสดีครับผมโอ้โห เดี๋ยวๆเลยเนี่ยขนมปัง เอาแล้วจะแห้วหรือจะรอดไงก็มาชมกันครับผมไปผสมเหยื่อ ครับผมตอนนี้ก็ลงเบ็ดแล้วฮะ วันนี้มา5คันตรงนู้นก็เป็นลุงเนี่ย สุดยอด5คันจากคว้างได้ตรงหน้านี่นะ <laughs> ลุงก็คว้างมาถึงนี่เลยครับ โฟมขาวเลยฮะ ครับผมได้ครับปลาหมานตัวแรกฮะ ลูกตะเพียนน้อยตัวเล็กๆเห็นลุงบอกว่าที่นี่ปลา ตะเพียนมีน้อยมีแต่ปลานิล กินไส้เดือนด้วย ตอนนี้ก็ซูนต่อไปครับผมจะได้ตัวก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ
นี่ปลากินเหมือนกัน
เผื่อมีหมายดีๆได้ตามไป
ครับ
ผมมัน ใหม่หัดตกปลา
ผมก็ใหม่ไม่ปัน
จริงๆผมลงเจ้าพระยา เจ้าพระยาก็ตกปลาเล็กไม่ได้ตกปลาใหญ่หรอก
ว่า พ่อไม่รู้ตัวเลย
ข้างล่างก็ตัวนั้นข้างบน
ตัวนี้จิ๋ว
ตอนนี้ที่ข้างบน
ปลานิลตัวแรก ผมมาแล้วครับปลานิลตัวแรกฮะ หมายดังคลอง5มาแล้วนี่ ไซส์น้อยๆสู้ลุงไม่ได้ลุงได้คนเดียว ได้รถแล้วไปทุกสายเหมือนกัน โอ้ยต้องอย่างนี้สิ ลงมาเลยนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
มาแล้วปลาสร้อยปลาอะไรวะเนี่ย
โอ้ยกระบอก
มาแล้วครับผม โอ้ย ฮะ ปลากระซ่า ชื่อแปลกๆเว้ย <laughs> เฮ้ยอย่าเอียนะต้นอย่าต้นนี่เป็นไง วันนี้พอได้ตัวครับผมสู้ต่อไปครับ ปลากำลังกินนะสู้ๆครับ อยู่ในเว้ย ปลานิลปะวะ โหดมากหมายนี้ <laughs> มาแล้วครับผมปลานิลนะโอ้ย มาแล้วครับตัวที่สองฮะ ปลานิลนะกินจัดเลยช่วงนี้ ได้ไปแล้วตัวนี้ปลาเข้าครับเดี๋ยวรีบตกก่อนครับ สู้ๆครับ เยอะวืบเลยอ่ะ เฮ้ยอย่านะ ต้องได้นะตึกเลยนะ
อยู่
อยู่อย่ายังไม่ลอย โอ้ยปลาหมอ
สมองโค้
คลอง5มีปลาหมอตะกับด้วยปลาหมอโค้ ดึงเบามากครับ ดึงปะแงบปะแงบเลย มาแล้วครับผม ปลานิล ไซส์จิ๋วไซส์จิ๋วไซส์จิ๋วประมาณนี้วันนี้ประมาณนี้ รอลุ้นไซส์ใหญ่ครับนี่ ลุงก็เหนื่อยแล้วนะ
ดูกันเยอะ
ลุงวิ่งเลยแต่เช้าเลย <laughs> ถ่ายแล้วถ่ายไม่ทันนะปลานิล ไซส์หน้าใหญ่กว่านี้หน่อยนะพี่นะ ยอดครับ เรื่อยๆฮะตอนนี้ ลุงเริ่มนั่งนิ่งแล้ว มาอีกแล้วพี่โอ้ย ปลานิลมาอีกแล้วเฮ้ยใหญ่แล้วอะ เฮ้ยขาก่อน <laughs> เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่
เริ่มมีใจแล้ว
เริ่มมีไซส์นะครับตอนนี้ครับ ต้องเจอกะทิไอ้ปลานิลที่นี่ตัวกลมๆนะ
อ้วนนะ
กลมๆอ่ะ
ใส่ไม่ปลาคอ
ไหนเยอะกันแล้วครับตอนนี้ครับปลานิลเข้าฮะ แป๊บเดียวหลายตัวแล้วอ่ะ <laughs> อะไรยังวัดไม่ได้เลย <laughs> ไม่ทัน มัวแต่ทำนู่นทำนี่ไง มาแล้วครับ ใสสวยใสสวยมาแล้ว วู้ ตัวสีสวยๆที่นี่ ปลานิลสีสวยอะที่นี่ ใสๆนะ
ไม่ใสนะ
เออ ไม่เหมือนที่อื่น นี่สีแปลก ต่อเนื่องผมวันนี้ปลาเข้าฝนไม่ตก ช่วงบ่ายไม่รู้ <laughs> ดูลุงก่อนไปตกน้ำ
ปลานิล แล้วตัวเนี้ยนะเดิน้
โอ ลุงไปตกน้ำเลยตัวนี้
นกเบ็ดมันวางหัว เลยไปไกลนะ
ของผมก็เลยไก่เนี่ย
ถ้าเลยไกลมันก็
กะตัวเล็กไง <laughs> กะตัวไม่ใหญ่ แต่แม่น้ำไม่ได้แม่น้ำที่มือ ได้ปลาวันไปก่อนครับวันนี้ <laughs> ปลาทูไม่ได้ครับปลาวันก่อนครับ เฮ้ไซส์สวยฮะนี่ คลอง5
ให้มันตึงมือไปเลย ไม่ต้องไป
มาแล้วครับปลาทู โอ้ยไซส์สวยด้วย สองตัวเลยกินเที่ยวเดียว ลุงก็กินอยู่ครับตอนนี้ ของเราก็กินแต่ละวัดไม่อยู่สักที <laughs> วัดไม่ได้แต้มเลยเฮ้ยยังไงวะเนี่ย นี้ชื่อว่าอุ้ยอ้าว มีเถียง <laughs> มาลอยมานี้
มาแล้ว
ปลาอะไรไม่รู้อะไอ้ตะเพียนวะ
ปลานั่นน่ะปลานิลน่ะถ้านอนมาอย่างเงี้ยปลานิลหมด
ปลานิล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  ปลานิลปลานิลปลานิลหรือว่าตะเพียน
ตะเพียนสู้ข้างล่าง
เป็นหัวใสๆ มาแล้วจ้า มาแล้วครับผม ไส้เดือนนะฮะ นี่ปลานิลปลานิลปลานิล ประเด็นเลย กินไส้เดือนกินไส้เดือน ปลานิลครับนี่ คลองห้ามกินนี่ว่ะไส้เดือนเอาไส้เดือนตกนะครับลุยต่อไปครับ นอนมานอนมานอนมา เฮ้ยอย่าติดนะ นอนมานอนมาไอ้นินน้อยมาแล้ว นะปนินปนินปนิน ช่วงนี้ปลาก็กินห่างๆตัวแต่ก็กินอยู่ นี่ครับคลอง5ครับ ใครมาก็อย่าลืมไส้เดือนนะเน้นไส้เดือน บรรยากาศครับเลยสนามแข่งรถมาแล้วนะแถวนี้ ตรงไหนก็หาเองเนี่ยมีโชคมีอะไรเนี่ย ที่กว้างครับตกได้หลายคัน ใครก็อย่าลืมตาม Monster Fishing Thailand ครับ EP หน้าไปที่ไหนก็คอยติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผม เอาละ ปลากินเบ็ดแล้ว ตอดแล้วตอดแล้วมาดิ นั่งสองคันเลย ไอ้ติ๊กเอา <laughs> นะครับอุ้ย ตอนนี้กินไส้เดือน มาอีกแล้ว ได้ฮะ โอ้ยอย่าเว้ย มาอีกแล้วครับผมเว้ย กินไส้เดือน ไม่ผ่าน ไม่อยู่วะ ไม่ผ่าน ไม่อยู่วะ รวยรวยรวย ผมตอนนี้ก็ฝนตกแล้ว มามืดเลย <laughs> อากาศคลอง5ครับวันนี้อีกวันครับโดนฝนแน่นอน ลุงก็ได้ตัวอยู่ เอาครับเราสู้ต่อไปครับ สรุปผลงานวันนี้ครับมาบ้านจันดูเฮ้ยเดี๋ยวล่วงเปล่าระวังล่วงอ่ะ ครึ่งวัน
เหม็นคาวที่หาย
ที่ดูรถทัวร์สุดยอดเลยอ่ะ ผลงานครึ่งวันครับหมายดังคลอง5ได้น้อยนะ มีพี่คนเขาได้อยู่
ไม่น่าไปแต่ฝนถ้าฝนลงมาเยอะมันไม่กินเลยเด็
กิน
เหรอ
คูรุสเอ้ยไม่กินน้ำนาลง
ให้เดินอย่างเดียว เหรอ
ก็ไส้เดือนใกล้ๆน่ะก็ปะข้อ
ลำข้างหน้าลำแล้วให้เดินข้างหน้า
ใช่ สรุปผลงานวันนี้ครับวันนี้ก็ กลับมาแล้วเปียกเละเทะ นี่ครับปลายอดมากครับวันนี้มาอยู่บ้านจานูนฮะ มาให้จานูนทำปลาให้กินดีกว่า
หนอนเคลียร์ยัง
ฮะ
หนอนเคลียร์ยัง
หนอนเพียบ แวะมาให้จานูนทำให้ครับวันนี้เดี๋ยวทำกินปลานิลทอดกัน ไซส์กำลังทอดกรอบ
ปลาทอดชัด
<laughs> เราอ่อนไงคนข้างๆแบบ สุดยอด ทีสุดยอดมาแป๊บเดียวครึ่งสบกแล้ว
ปลาทอด
ไหนครับมาดูครับ คลุกเคล้าอะไรก็ไม่รู้อะเละเทะหมดเลย
อืม
คุณใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
สองอย่างเองรสดีกับ
รสดีกับรสไม่ดี
ผงชูรส
โอ้
แค่นี้พอแล้ว
แค่นี้พอแล้วกินเถอะ
อืม อร่อยลูก
นี่เป็นไง
เดี๋ยวเข้าไปก่อน
โอ้ยสุดยอด รอให้มันหมักเข้านะอุ้ย พูดถึงครึ่งวันก็ได้เยอะนะเนี่ย ปลานิลทั้งนั้นเลย
ขนาดฝีมือเหนียวได้ขนาดนี้
เป็นไงโถสุดยอด ป่านนี้โปต้องหูผึ่งแล้ว ลึบ ไปดูตอนทอดเลยดีกว่า มาครับ เละเทะ
กระทะร้อน
หย่อนลงไปโหกลิ่น แห้งหน้ากรอบอ่ะ ที่บ้านใส่น้ำมันเยอะไม่ได้
ๆโดนด่า
โดนด่าคนแก่ด่าเนี่ย
เปลือง
<laughs> คนแก่บอกเปลือง
เฮ้ยถ้าอยากให้กรอบก็ต้องใส่ให้ท่วม
ก็ใส่ท่วม โดนด่านะไม่ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ มาครับเสร็จแล้วครับตอนนี้กินข้าวกันครับผมมีข้าวติดตามเจ้าพี่ไทยแลนด์นะครับ อะไรอ่ะยำไก่ ยำไก่โบราณ ไม่ใช่อะไรนานเกิน อุ้ยข้าวร้อน ยักษ์มากินเร็ว
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ